สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทำแกงส้มน้ำเต้านะคะ ใส่ปลาทูน่ากระป๋องค่ะ ก็ ตั้งกระทะใส่น้ำไว้อยู่นะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็จะผสม พริกแกงส้มลงไปก่อนนะคะ ย่าพรก็ตักน้ำเดือดนะคะ เอามาละลาย พริกแกงส้มกับกะปิค่ะ พริกแกงส้มนี่ย่าพรก็ใส่ไปแค่ ช้อนโต๊ะนะคะ1ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งช้อนค่ะ เพราะว่าเขามีรสเผ็ดมากแล้วนะคะ แล้วเราก็ลงไปละลายในน้ำ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่ไป3ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลปี๊บก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็ต้องใส่ให้รสเปรี้ยวนำนะคะ เปรี้ยวแล้วก็หวานตามแล้วก็เค็ม เค็มเป็นตัวที่หลังค่ะ แล้วเราก็ละลายน้ำตาลปี๊บนะคะ เปิดเครื่องดูดอากาศหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ชิมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเต้าลงไปค่ะ เอาน้ำเต้าลงไปต้มก่อนนะคะ เพราะว่าปลาทูน่านั้นเขาสุกแล้ว เดี๋ยวเราใส่ที่หลัง ย่าพรไม่ได้ ปอกเปลือกนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำเต้าอ่อน ก็กินทั้งเปลือกเลย เราก็ ต้มสักพักหนึ่งนะคะ แล้วถึงจะใส่ ปลาทูน่ากระป๋องลงไป เราก็ชิมน้ำแกงใหม่นะคะ เผ็ด แล้วก็หวานแล้วค่ะ เดี๋ยวเติมเปรี้ยวอีกหน่อยนะคะ เติมเปรี้ยวไปอีก1ช้อนโต๊ะ แล้วเราก็ใส่ปลาทูน่ากระป๋องนะคะ ลงไป น้ำแกงของเราก็จะได้เข้มข้นค่ะ 1กระป๋องนะคะ อันนี้เป็นปลาทูน่าในน้ำแร่นะคะ ก็จะเป็นชิ้นเล็กๆเลย ทำให้แกงส้มของเรานัวนะคะ เราให้น้ำแกงที่เข้มข้นค่ะ เพราะว่าเนื้อปลาก็จะละลายไปกับน้ำนะคะ ไม่ต้องเอาไปตำค่ะ เพราะบางคนก็แกงส้มแบบตำๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้อปลาทูน่าในกระป๋อง ชิมนะคะ เราก็มาชิมน้ำแกง ชิมน้ำแกงอีกครั้งหนึ่งนะคะ อร่อยค่ะ ใส่เกลือลงไปหน่อยนะคะ เพิ่มความเค็มค่ะ เค็มด้วยรสชาติเกลือนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ แล้วก็เอามะนาวบีบไปลงไปค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวนะคะ ให้รสจัดจ้านยิ่งขึ้น เราก็ตักขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงส้มน้ำเต้านะคะปลาทูน่ากระป๋อง ของย่าพรก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ